Heroes สวัสดีครับพวกเรา Xdinary Heroes ครับ 네, 어, 하나 둘 셋. สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับน่ารักมากๆ그러면เดี๋ยวให้ไปหน่อย
สวัสดีครับผมจองซูเล่นคีย์บอร์ดครับ
จองซูนะคะคีย์บอร์ดค่ะ
สวัสดีครับผมเกาเล่นกีตาร์ครับ
กาโอนนะคะเล่นกีตาร์นะคะ
สวัสดีครับโอดผมเลนอ่ะสวัสดีครับผมโอดเลนคีย์บอร์ดครับ
โอดือนะคะเล่นคีย์บอร์ดนะคะ
สวัสดีครับผมจุนฮันเล่นกีตาร์ครับ
จุนฮันนะคะเล่นกีตาร์นะคะ
สวัสดีครับผมน้องเล็กจูยอนเล่นเบสครับ
น้องเล็กจูยอนนะคะเล่นเบสนะคะน่ารักไหมตื่นเต้นแต่ก็ยังพูดภาษาไทยเก่งมากๆนะคะ태국어 여전히 잘하시네요 <laughs> แล้วก็ทราบนี่เห็นไหมขอบคุณครับได้ด้วยนะคะ <laughs> ทราบมาว่าปีที่แล้วนะคะน้องๆได้มาร่วมงานคอนเสิร์ตรวมที่ประเทศไทยด้วย แล้วก็งานนั้นเนี่ยยังเป็นงานต่างประเทศครั้งแรกของวงด้วยเลยนะคะ อยากรู้ว่ามากรุงเทพอีกครั้งในรอบหนึ่งปีเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้าง 작년에 태국에서 조인트 콘서트를 참여하셨고 그때는 여러분들의 첫 해외 활동이잖아요. 그리고 일 년 만에 방콕을 다시 방문했는데 소감 어떠세요?
네, 작년에 저희가 이제 태국의 일정이 첫 데뷔 후의 첫 일정이었거든요. 그래서 더욱 뭔가 뭔가 기분이 좋기도 하고 기억에 많이 남는 일정이었는데 또 이렇게 다시 태국에 돌아와서 멋진 무대와 또 이렇게 오늘 좋은 자리에 설 수 있어서 너무 감사하다는 말씀 드리고 싶습니다.
ก็คราวที่แล้วที่มาเมืองไทยนะครับก็เป็นตารางงานแรกของพวกผมในต่างประเทศเลย ก็เลยยิ่ง Third Seoul Music Awards in Bangkok มาด้วย แล้วก็ได้แสดงบนเวทีใน stadium ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเราเลย และที่สำคัญยังได้รับรางวัลวงดนตรี รางวัล band ไปด้วยนะคะ ต้องขอยินดีด้วยแล้วเดี๋ยวถามกันสักนิดนึงว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ 그리고 어제 태국의 최대 스타디움에서 열린 서가대 거기서 무대를 서셨고 그리고 밴드상까지 받으셨잖아요. 축하드립니다. ยินดีด้วยนะคะ 좀 어떠세요? 좀 이야기 좀 해주세요.
어, 일단 저희가 그렇게 큰 스타디움 그 규모에서 무대를 하는 건 처음이었는데요. 어, 처음에는 너무 크기도 하고 그래서 살짝 긴장을 좀 많이 했었는데 이제 또 태국 빌런즈 분들의 함성 소리를 듣고 바로 긴장 풀려서 또 되게 재밌게 무대를 했던 기억이 있습니다.
ก็เป็นครั้งแรกของพวกผมเลยที่ได้แสดงบน stadium ที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นกังวลมากๆ แต่ว่าพอขึ้นเวทีไปปุ๊บได้ยินเสียงเชียร์ของวิลเลนส์ชาวไทย ก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่ตื่นเต้นแล้ว แล้วก็ได้แสดงอย่างเต็มที่แล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะโอเคทีนี้ stage เมื่อวานก็ดีมากๆแล้ว แล้วก็ reaction แฟนๆก็ยอดเยี่ยมสุดๆ เช่นกันนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่แค่งานเมื่อวานนะคะ วิลเลนชาวไทยหรือว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยกำลังจะได้ไปสนุกกับเวทีของ XdinaryHeroes เยอะไปกว่านี้อีกนะคะ เพราะว่าหนุ่มๆกำลังจะมาแสดงคอนเสิร์ตเดี่ยวในประเทศไทย XdinaryHeroes Break the Break World Tour in Bangkok นั่นเองนะคะ 그리고 태국 빌런즈 분들이 엑디즈의 더 많은 무대를 즐겨볼 수 있을 예정이잖아요. 그게 바로 바로 콘서트, 단독 콘서트 방콕에서. 네, 한번 얘기해 주세요.
네, 저희 태국에서 열린 단독 콘서트는 삼월 삼십일일 슈퍼아레나 브라보 비케이케이에서 열리게 되는데요. 이제 많은 태국 팬분들이 사랑해 주셔가지고 저희가 이렇게 무대를 할 수 있게 되었는데 그 기대에 부응할 수 있게 저희 열심히 준비해서 좋은 무대를 보여드리도록 하겠습니다. 감사합니다.
โอเค น้องก็บอกว่าเดี๋ยวในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่จะมาถึงนี้นะครับ จะมีคอนเสิร์ตที่ Ultra Arena Bravo บี เค เค ก็ต้องขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่มอบความรักให้กับพวกเราเยอะขนาดนี้ทำให้พวกเราสามารถมาแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยได้นะครับ ก็พวกเราจะตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมเตรียมตัวกันมาอย่างดีเลยฝากทุกคนไปร่วมงานคอนเสิร์ตกันเยอะๆเลยนะ ทีนี้อยากทราบว่าคอนชื่อ Break the Break ทำไมถึงชื่อ Break the Break 공연명은 왜 Break the Break인가요? 한번 설명해 주세요.
네, 어, 저희 일단 투어명도 Break the Break인데요. 저희의 지난 타이틀곡 Break the Break에서 가져온 이름이고요. 어, 가지고 있는 의미는 이제 저희 엑디즈가 이번 첫 번째 월드 투어를 통해서 이제 글로벌 밴드가 되어가는 그 과정을 밟고 있는데 저희가 세계로 뻗어나가는 그 길에 있는 모든 것을 다 브레이크하겠다는 그런 의미를 담고 있습니다.
ก็ Break the Break นะครับก็เป็นชื่อเพลง title ที่ผ่านมาเป็นชื่ออัลบั้มแล้วก็เป็นชื่อทัวร์ของพวกเราด้วย คือพวกเราเนี่ยอยากจะออกไปหาแฟนคลับทุกคนไปเป็นวง band ระดับ global แล้วก็อะไรก็ตามที่อยู่ข้างหน้าพวกเราเราจะ break เราจะพังทลายมันให้หมดเลย เราจะออกไปให้สู่วงการโลกเลยนะคะ เท่มากๆเลยทีเดียวเนาะทีนี้ฟังแล้วอยากรู้ว่านอกเหนือจากเพลง title แล้วเนี่ยมีเพลงไหนในอัลบั้มบ้างที่น้องๆอยากจะแนะนำแล้วก็อยากจะให้ร้องให้ฟังสักนิดหนึ่งด้วย 그러면 앨범에서 수록된 곡들이 하나 추천해 준다면 어떤 곡을 추천해 주고 싶은지 살짝 불러주세요.
어, 저희가 공통적으로 다 이제 최애곡이라고 말할 수 있는 플루토라는 곡이 있는데요. 이 플루토 곡 한번 한 소절 불러보도록 하겠습니다.
ก็จะมีเพลงที่ชื่อว่า Pluto นะคะเป็นเพลงที่ในวงทุกคนชอบกันมากๆ เดี๋ยวลองให้ฟังนะครับ네 부탁드릴게요.
So don't you tell me 아니라는 말은 하지마. I still be standing 여긴 나의 universe. 이런 곡인데요.
อ่ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ
저희 이번 투어 라이브로 직접 보시게 되면은 굉장한 에너지를 느낄 수 있다고 말씀드리고 싶습니다.
อ่าแล้วก็ฝากบอกด้วยว่าเดี๋ยวถ้าได้ไปฟังในคอนเสิร์ตแบบไลฟ์นะครับจะได้รับ energy ไปจัดเต็มกว่านี้อีก เชื่อว่าเดี๋ยวถ้ามีแบบว่าแสงสีเสียงอลังการครบเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องขนลุกกันอย่างแน่นอนนะคะ แทบจะรอไม่ได้แล้วจริงๆกับคอนเสิร์ตที่ไทยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมาที่กรุงเทพเนี่ยสืบทราบมาว่าเดี๋ยวน้องจะมีไปทั้งจาการ์ตาไทเปมะนิลาด้วย แล้วก็ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยมีจัดคอนเสิร์ตที่กรุงโซลนะคะถึง สาม วันเลยด้วยกัน แล้วก็มีไปทัวร์ครั้งแรกที่ยุโรปมาด้วย หก เมืองเลยเลยนะคะ คือไปกันมาเยอะมากๆเลย อยากจะรู้ว่าระหว่างที่ไปทัวร์มาเนี่ยมีเรื่องราวอะไรประทับใจ อยากจะมาเล่ากันบ้างไหม 방콕 콘서트 되게 빨리 가고 싶지만 그 전에 자카르타, 타이베 그리고 마닐라 공연까지도 있고 그리고 지난 십일월에 사흘간 서울 공연도 하셨고 유럽 투어까지도 하셨고 되게 많이 하셨잖아요. 에피소드 많을 텐데 하나만 하나 정도 네, 들려주세요.
어, 일단 저희가 월드 투어를 통해서 좀 이제 세계에 계신 빌런즈 분들과 함께 뛰어놀 수 있는 기회가 생겨서 너무 행복하고요. 그리고 가장 기억에 남는 에피소드로는 이제 어떤 지역을 가면은 그 지역에 계신 분들만의 호응 유도법이 있더라고요. 그래서 어떤 분들은 노래를 부르시거나 아니면 이렇게 발을 막 구르시는 등 되게 특별한 그런 이제 경험들을 하면서 아, 되게 재밌었던 에피소드가 있습니다.
เอาจริงๆแล้วก็คือได้ไปหลาย ๆ เมืองมากเลย แล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คือในแต่ละเมืองเนี่ยแฟน ๆ จะมีวิธีการสนุกไปกับคอนเสิร์ตเนี่ยไม่เหมือนกัน คือแต่ละที่ก็จะมีแบบว่ารูปแบบพิเศษ อย่างบางที่ไปถึงเขาก็จะร้องเพลงตามดัง ๆ หรือว่าบางที่ก็จะแบบกระทืบเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปแต่ละที่ก็จะประทับใจมาก ๆ เลยอะเนาะ เดี๋ยวไว้ต้องรอมาดูว่าที่ไทยจะสนุกขนาดไหน 태국 팬분들도 엄청 호응 많이 해주시거든요. 그때 한번 기대해 주세요. อ่าเดี๋ยวรอน้องๆดูนะคะ โอเค ทีนี้ในเมื่อเป็น World Tour ครั้งแรกหลังจากเดบิวต์นะคะ แน่นอนว่าน้องๆ เนี่ยต้องเตรียมตัวกันเยอะมากๆ แน่ๆ เลย อยากจะรู้ว่าได้รับคำแนะนำอะไรจากรุ่นพี่ในค่ายบ้างไหม อย่างวง เดย์ ซิกซ์ นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาล่าสุดเห็นว่ามีไปขึ้นเวทีเดียวกับคุณยองเคที่เกาหลีมาด้วย อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าแฟนๆ ชาวไทยเนี่ยชอบกันมากเลยนะคะ 데뷔 후 첫 월드투어인 만큼 준비도 많이 하고 계신 것 같은데 준비하면서 같은 소속사인 데이식스 분들한테 조언을 받은 게 있는지 그리고 얼마 전에 한국에서 영케이님과 같은 무대를 서신 모습을 봤는데 태국 팬분들이 엄청 좋아해 주셨어요. 어떠셨어요?
어, 일단 평소에도 이제 다방면으로 저희에게 많은 조언을 해주셔가지고 항상 감가, 감사하게 생각을 하고 있었고요. 또 영현이 형과 영케이 형과 같은 무대를 쓸 수 있어서 저는 정말 영광스럽고 또 재밌었던 시간이었던 것 같습니다.
ก็ปกติแล้วพี่ๆ เดย์ ซิกซ์ ก็จะให้คำแนะนำพวกเราในหลาย ๆ ด้านอยู่แล้วนะครับ ก็รู้สึกขอบคุณมาก ๆ แล้วก็ล่าสุดมานี้ได้มีโอกาสไปขึ้นเวทีเดียวกันด้วยกับคุณรุ่นพี่ยองเคนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ แล้วก็สนุกมาก ๆ เลยครับ ได้ยินแค่นี้ก็อยากให้มีนาคมรีบมาถึงเร็ว ๆ แล้วนะคะ 삼월이 빨리 왔으면 좋겠어요, 여러분. 그쵸?
저희도 기대하고 있습니다.
นี่น้องๆก็ตั้งตารอกันอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ก่อนจะถึงวันงานอ่าอยากจะให้น้องๆเนี่ยถ่ายวิดีโอฝากข้อความไปถึงวิลเลียนชาวไทยกันบ้าง ให้มาช่วยแบบมาดูกันเยอะๆหน่อยในเดือนมีนาคมนะคะ 그러면 그 전에 태국 빌런즈 분들께 영상 편지 하나 보내볼까요? 삼월에 많이 많이 와달라고.
빌런즈! 아, 일단 저희 콘서트에 와주시면은 저희 이렇게 잘생기고 노래 잘하는 친구들이 정말 재밌게 뛰어놀 겁니다. 그리고 이제 저희와 함께 해주신다면 정말 잊지 못할, 평생 잊지 못할 삼월 삼십일일 만들어드릴 자신 있습니다. 재밌게 뛰어놀아요.
อ่าเขาบอกว่าวิลเลียนส์ครับ ถ้าเกิดว่ามาที่คอนเสิร์ตของพวกเราเนี่ยจะเจอกับ member ทุกคนที่ทั้งหน้าตาหล่อเหลาแล้วก็ร้องเพลงเก่งเล่นดนตรีเก่งกันด้วยมากระโดดมาสนุกไปด้วยกันนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับเดี๋ยวจะรอทุกๆคนอยู่เลยเมื่อกี้พูดเองก็เขินเองเนาะ <laughs> ทีนี้อยากให้ชวนพี่ๆสื่อมวลชนบ้างให้พี่ๆเนี่ยไปดูกันด้วยเหมือนกันอ้อนกันหน่อยเนาะ 그러면 여기에 계시는 모든 매체분들도 많이 많이 와달라고 한마디 부탁드릴게요.
네, 오늘 이렇게 감사한 자리에서 저희가 이렇게 좋은 기회로 또 인터뷰를 할 수 있게 돼서 너무 영광이었고요. 여기 계신 분들 또 삼월에 저희 콘서트에서 다시 한번 만나뵐 수 있었으면 너무 좋을 것 같습니다.
ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเจอกับพี่ๆทุกคนในงานแถลงข่าวนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกับพี่ๆทุกคนในเดือนมีนาคมด้วยนะครับมาดูพวกผมกันเยอะๆด้วยนะครับทีนี้อันนี้เชื่อว่าเป็นช็อตที่พี่ๆทุกคนต้องรอแหละมาถึงประเทศไทยทั้งทีต้องพูดภาษาไทยถูกต้องนะคะเดี๋ยวมาสอนภาษาไทยน้องๆกันดีกว่า 마지막으로 태국 방문하셨으니까 태국어 빠질 수가 없잖아요. 태국어 멘트 한번 따라해 주세요. พี่ๆไทยบิลเลียนส์
พี่พี่ไทย Villains
ต้องมาหากันนะ
ต้องมาหากันนะ
มันสำคัญ
มันสำคัญ
กับน้องเอ็กฮีมาก
กับน้องเอคิมา
โอ้น่ารักเว้ย이게 무슨 뜻이냐면 빌런즈 누나 형들 많이 많이 와주세요.
아, 많이 많이 와 주세요.
액, 네, 엑디즈한테 너무 중요한 겁니다. 한 번 더 해볼까요? 쭉 เดี๋ยวให้น้องๆพูดยาวอีกสักรอบนะคะ พี่พี่ไทยบิลเลียนส์
พี่พี่ไทย Villains
ต้องมาหากันนะ
ต้องมาหากันนะ
มันสำคัญกับน้องเอ็กฮีมาก
มันสำคัญกับน้องเอคิมา
이번에는 카메라 보시면서 เดี๋ยวให้ดูกล้องแล้วก็พูดด้วยละกันนะคะ <laughs> ได้ปะ 제가 한 번 더 말씀드릴게요.
네.
พี่พี่ไทยบิลเลนส์
พี่พี่ไทย Villains
ต้องมาหากันนะ
ต้องมาหากันนะ
มันสำคัญ
มันสำคัญ
กับน้องเอ็กฮีมาก
กับน้องเอคิมา
เอาพี่พี่ต้องตบมือให้เราไหมน้องๆตั้งใจขนาดเนี้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ยังมีความเขินกันอยู่ เอาแบบไม่มี <laughs> เราเล่นเราเล่นเนาะเราเล่นเนาะโอเคมันสำคัญมากๆนะคะรายละเอียดต่างๆของงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผังที่นั่งสิทธิพิเศษราคาบัตรต่างๆนะคะจะประกาศทาง Account Social Media ทุกช่องทางเลยของ บี เอ็น เจ เร็วๆนี้แล้วก็วันเปิดจำหน่ายบัตรจะเป็นวันเสาร์ที่ สาม กุมภาพันธ์นี้นะคะทาง Thai Ticket Major ก็ฝากทุกๆท่านนะคะแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยรอติดตามกันด้วยนะคะงั้นสุดท้ายนี้เดี๋ยวก่อนจะลากันไปเดี๋ยวให้น้องๆพูดอะไรบอกลากับพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยนะคะ그러면 마지막으로 끝인사 부탁드리겠습니다.
네, 어, 저희 Xdinary Heroes가 약 일 년 만에 다시 이렇게 태국을 방문하게 되었는데요. 어, 그때와 변함없이 이렇게 또 따뜻하게 맞이해 주셔서 진심으로 감사드리고요. 저희 곧 이제 태국 콘서트로 돌아올 테니까 많은 기대 부탁드리고 그때까지 저희 또 열심히 준비해가지고 돌아오겠습니다. 감사합니다. 지금까지 Xdinary Heroes였습니다. ขอบคุณครับ
อ่าก็น้องบอกนะคะว่าพวกเราได้มาเมืองไทยในรอบประมาณหนึ่งปีนะครับก็ทุกคนเนี่ยต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเหมือนเดิมเลยรู้สึกประทับใจเหมือนเดิมแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอกับพี่ๆทุกคนนะครับก็เดี๋ยวหวังว่าจะได้เจอกันที่คอนเสิร์ตด้วยอยากฟังอีกสักหน่อยดีไหม다른 멤버도 한 한마디 부탁드릴게요.
네, 저희가 정, 작년에 처음 이제 태국에 왔을 때 정말 좋은 기억이랑 추억을 많이 가지고 갔었거든요. 그래서 정말 태국에 다시 와가지고 많은 추억들을 또 재밌게 즐길 수 있을까 기대를 하고 왔는데 이번에도 역시 많은 분들이 응원도 해주시고 많은 사랑을 주셔가지고 좋은 추억 가지고 갑니다. 감사합니다.
ก็บอกว่าปีที่แล้วตอนที่มาเมืองไทยเนี่ยก็ได้มีความทรงจำดีๆกลับไปเยอะมากแล้วก็รอบนี้ก่อนที่จะมาเมืองไทยเนี่ยก็คิดอยู่เหมือนกันคาดหวังอยู่เหมือนกันว่าจะมีความทรงจำที่ดีขนาดไหนกลับไปอีกแล้วก็แน่นอนเลยคือแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะให้การต้อนรับอย่างดีแล้วก็มีแต่ความทรงจำดีๆกลับไป한 분 더 할까요 마지막으로อีกหนึ่งคนแล้วกันนะคะ
어, 작년에 비해서 이제 훨씬 성장한 모습을 보여드려야겠다고 다짐을 했었는데요. 이번 삼월 달에 저희 콘서트에서도 많은 분들이 오셔서 저희가 얼마나 성장했는지 보실 수 있었으면 좋겠습니다. 많이 기대해 주시고 많은 사랑 부탁드립니다. 감사합니다. ขอบคุณครับ
ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะพวกเราก็ตั้งใจกันไว้ว่าพวกเราเนี่ยจะต้องพัฒนาไปยิ่งกว่านี้อีกแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าพัฒนาขึ้นอยู่เรื่อยๆแล้วก็อยากจะให้ทุกๆท่านมาดูกันเองเลยที่คอนเสิร์ตในเดือนมีนาคมว่าพวกเราตอนนี้เก่งขนาดไหนแล้วนะคะฝากมากันเยอะๆด้วยนะคะโอเคพี่ๆทุกคนวันนี้ขอเสียงปรบมือบอกลาน้องๆด้วยนะคะ오늘 정말 감사드립니다 여러분. 감사합니다. ขอเสียงปรบมืออีกสักรอบนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ XdinaryHeroes ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าสามารถไปเจอกับน้องๆได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะรับรองว่าจะต้อง